ลงสีเฟลกนะครับสี เฟลกนะครับก็ เหมือนกับการลงรักปิดทองนะครับก่อนที่ ก่อนที่เราจะปิดทองแบบ นี้นะครับ แบบนี้นะครับก่อนที่เราจะปิดทองนะครับ เราก็ใช้สีนะครับตัวยึดที่เรียกว่าสีเฟลกนะครับเป็นเป็นตัวที่ราคาถูกกว่า ในการลงรักนะครับสีเฟลกนะครับจะเป็นสีประเภทที่ดูดทองได้ดีนะครับ หลักการในการใช้ก็คือนะครับ เมื่อเรานะครับระบายเข้าไปตรงจุดที่เราต้องการที่จะลงทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็รอให้แห้งหมาดๆประมาณสองชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราจะมีเวลานะครับเราจะมีเวลา ในการลงทองอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะว่าในช่วงที่สีเฟลกเนี่ยมัน มันอ่าเขาเรียกว่าอยู่ในจังหวะที่ดีนะครับคืออย่างยกตัวอย่างเช่น ตรงที่ข้อแขนนะครับตรงข้อแขนครับเห็นไหมครับ ที่เราทาสีไปแล้วเราก็เอานำหลังมือครับไปแตะ ไปแตะนะครับมันก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับถ้ามันหนืดมากเกินไป ไม่ดีนะครับเวลาลงทองแล้วมันดูดแรงเกินไปนะครับจะทำให้ทองแตกบ้างอะไรบ้างครับวิธีลงทองนะครับ ก็เอาทองใส่เข้าไป แปะเข้าไปนะครับทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราแปะชั้นเดียวมันจะ เสียเวลานะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ สองหรือสามชั้นแล้วแต่นะครับถ้าเป็น ผิวเรียบนะครับ ถ้าเป็นผิวเรียบก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า ใส่ชั้นหรือสองชั้นก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นมันมันขรุขระแบบนี้มันต้องลงทองให้ลึกด้วยนะครับแล้วก็แปะเนี้ย พอดีพื้นที่ของผมนั้นมันมีลมนิดนึงนะครับจิ้มเข้าไปนะครับ ค่อยๆจิ้มนะครับหน้าเดี๋ยวมันจะปลิวนะครับ เพราะว่าปกติแล้วต้องทำในที่ที่ไม่มีลมนะครับเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยพื้นที่มันจำกัดเนาะ ถ้าที่ไม่มีลมก็ มันก็จะค่อนข้างร้อนนะครับถ้าเป็นในห้อง ไม่มีแอร์นะครับ เป็นสถานที่เปิด ผมก็เลยใช้นะครับค่อยๆทำไปทีละตารางนะครับ ทีละหนึ่งตารางนิ้วนะครับผม อ่าแต่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ ทองนะครับเราก็เกลี่ยเข้าไปตามนี้นะครับ ตามซอกตามมุมนะครับให้มันแน่นๆไปเลยนะครับให้มัน ไม่มีสีเหลืองโผล่ออกมานะครับ ถ้าเราปิดดีมันก็จะสวยนะครับเห็นไหมครับ เป็นเงาเลยนะครับเปลี่ยนไหมครับจากสีเหลืองกลายเป็นสีทองนะครับ ส่วนตรงไหนที่มันเหลืองๆนะครับเราก็ เอามาแปะมาป้ายมาซ่อมได้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ งานทองจะ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ค่อนข้างละเอียดมาก นะครับ และต้องใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ ความเพียรพยายามนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ค่อยๆลงไปนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งครับ แปะเข้าไปเลยครับ ช่างแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้เนาะ แปะเข้าไปครับ คือเราต้องพยายามรักษา ของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยมัน แพงนะครับ มันแพง ถ้าซื้อย่อยตกแผ่นละแปดบาทถึงสิบ สิบกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นทองคำเปลวทองบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ค่อยๆจิ้มลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ของผมจะใช้สามแผ่น มันถึงจะปิดมิดดีนะครับ ตรงไหนที่เมื่อกี้เราเห็นว่ามันไม่ไม่เต็มแล้วก็เกลี่ยทองที่มันเหลือเนี่ยไปใส่นะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้มมากครับ ถ้าเราใส่แผ่นเดียวเนี่ยนะครับ หรือสองแผ่นเนี่ยนะครับ มันจะต้อง ซ้ำหลายรอบมากนะครับ เสียเวลานะครับ เสียเวลาแล้วก็เปลืองเปลืองกว่าด้วยนะครับ ผมเคยใส่ทีละแผ่นมันเปลืองกว่านะครับ เพราะว่า พอเราใส่แผ่นที่สองมันก็ยังไม่เต็มนะครับ ใส่แผ่นที่สามแล้วมันยังมีแบ่งอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเราใส่ สามแผ่นไปเลยนะครับ อันนี้ตามประสบการณ์นะครับ สามแผ่นไปเลยเนี่ย ไอ้ที่มันเหลือเนี่ย มันจะปรับเกลี่ยได้พอดีนะครับ มันก็จะเต็ม ครับ เห็นไหมครับ ผมลงรอบเดียวนะครับ ช้าแต่แน่นนะครับ เห็นไหมครับ ช้าแต่แน่นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ สำหรับใครที่มีเทคนิคดีกว่านี้ก็มาแชร์กันนะครับผม
นี่ร้องแทนทองตกแนวนี้ เออ